สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้ยินเสียงเพลงดังมากค่ะ ไม่รู้ว่าไอ้จุ้ยมันร้องเพลงอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ถ้าจุ้ยร้องเพลงดีนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะไปเลี้ยงชาไข่มุกจุ้ย
ก็บ่ได้ยืนขวางทางผู้ใด
ร้องเพลงอย่าง
ใจเอา
ฮะ
แค่หากเจ้าจากเขา จบซ้อมเจ้ามาตั้งโดนก่อนที่เขาคนนั้นสิเขามา
รู้ไหมถึงเลี้ยงชาไข่มุกเพราะว่าจุ้ยเกิดมายังไม่เคยกินชาไข่มุกเลยค่ะ
บ่ดีไปใส่ดอกว่า ยังสิพ้องสิขาแต่โต จบซ้อมเจ้ามาตั้งโดนก่อนที่เขาคนนั้นสิเขามา แต่นั้นนี่เอา มันก็บ่ได้ยืนขวางทางผู้ใด
โอละนอเจ็บปวดอยู่ในใจ เจ็บปวดซ้ำได้ละไอบ่เคยเลี้ยวแล ไอเฮ็ดให้น้องเป็นคนแพ้
เอา
แล้วไอบ่แยแสคนแพ้
โอ้ยรำคาญดิ
ตอนแรกว่าจะไปเลี้ยงชาไข่มุกจุ้ยนะคะ แต่ว่าทาอยู่3 ชั่วโมงก็ลองบ่ได้ อดกินเลยชาไข่มุกน่ะ อย่างนี้ต้องมีบทลงโทษ พรุ่งนี้ให้จุ้ยเลี้ยงเหมยแทน ตอนนี้ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นค่ะ จุ้ยมีหน้าที่ปิดไฟปิดพัดลมปิดหน้าต่าง ไป
โอ้ย
ไป
อยากดีว่ะ กลับบ้าน
เราจะเดินทางกลับด้วยบิ๊กไบค์นะคะ
อะไรกันจุ้ยนี่